โอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดเลยเมื่อกี้เลยนะครับผมจำนวน 1,000 บาทนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะทุกคนนะได้รับเงินเลยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปนี้ทำฟรีได้จริงแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมสูงสุดถึง 1,000 บาทเลยนะครับเพียงแค่เราเล่นเกมบนมือถือนะครับผมเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะทำการสอนการใช้งานการถอนเงินนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมทำเงินจากแอปนี้นะครับที่จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานหรือว่ายังไม่ได้ดาวน์โหลดเนี่ยก็ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับไม่ต้องดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผมก็ได้นะครับผมก็เข้ามาที่ Google Play Store เขียนชื่อตามด้านซ้ายมือหรือว่าตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมก็ดูด้านล่างคลิปนี้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับผมมีคลิปวิธีการสมัครให้ดูนะครับไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับสำหรับเมนูของแอปนี้นะครับผมเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างเลยนะครับมีหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมและก็ฉันนะครับให้เรามากดที่เมนูฉันนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมี3เมนูนะครับผมให้เรากดที่อันแรกนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของการรับคะแนนเริ่มต้นในการใช้งานของแอปนี้นะครับสำหรับคะแนนเริ่มต้นเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้นะครับด้านซ้ายมือนะครับเป็นรหัสโค้ดเนาะถ้าใครอยากจะรับคะแนนนะครับก็สามารถกรอกรหัสโค้ดตรงนี้ลงในช่องนี้ได้เลย7หลักนะครับจะกรอกของเพื่อนคนอื่นก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูฝั่งด้านซ้ายมือได้กรอกแล้วก็รับคะแนนได้เลยนะครับกรอกได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการสร้างรายได้กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับเมนูนะครับมี4เมนูเท่านั้นเองนะครับตอนนี้นะครับผมมียอดเงินอยู่ที่ 1,033.85 สตางค์นะครับเดี๋ยวผมจะถอนเงินก่อนแล้วกันเนาะเพื่อที่จะไม่ให้มันเสียเวลานะครับถอนแล้วก็รอเงินเข้าเลยนะครับแอปนี้เงินเข้าเร็วนะทุกคนกดมาที่เมนูที่4นะครับเมนูฉันแล้วก็กดคำว่าถอนเงินกดเข้าไปสำหรับการถอนเงินตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าต้องถอนตรงไหนอย่างไรก็มีคนคอมเมนต์แล้วก็สอบถามเข้ามาทาง inbox แฟนเพจหลายท่านเลยนะครับเกี่ยวกับแอป Tap Coin บอกว่าทำไมผมถอนเงินไม่ได้นะครับถอนเงินไม่ได้นะครับผมเห็นหลายคอมเมนต์อยู่นะที่ถามว่าคอมเมนต์มาถอนเงินไม่ได้คำว่าถอนเงินไม่ได้เนี่ยก็คือคุณไม่อ่านเงื่อนไขในการถอนเงินของแอปนะครับเพราะว่า100 บาท50 บาทขั้นต่ำหรือว่าการที่เราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีขั้นต่ำไม่ว่าจะเป็น1 บาท10 บาท50 บาท100 บาทนะครับมันจะขึ้นเงื่อนไขการถอนเงินให้เราดูเราจะต้องทำเงื่อนไขตรงนี้ให้สำเร็จก่อนถึงจะทำการถอนเงินขั้นต่ำได้แต่ถ้าเราไม่อยากทำเงื่อนไขอะไรเลยนะครับพอมีคะแนนครบแล้วอยากจะถอนเงินเข้า True Money Wallet ทันทีเนี่ยให้เราเลือกไปที่ 200 500 และก็ 1,000 เดี๋ยวผมกดไปที่ 100 บาทนะครับสำหรับ 100 บาทตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำเงื่อนไขการถอนเงินนะครับผมเงื่อนไขการถอนเงินคืออะไรนะครับผมดูที่ตัวหนังสือสีแดงนะครับทำงานที่มีรายได้สูงให้สำเร็จ 5 ครั้งในวันเดียวกัน0/5 ใช้ได้เฉพาะภารกิจที่มีรางวัล 300 เหรียญขึ้นไปสำหรับการทำภารกิจหารายได้ หรือว่าหาเงินให้สำเร็จ เราอยากรู้ว่าภารกิจเนี่ยคืออะไร ให้เรากดย้อนกลับมา แล้วก็กดมาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับมันจะมีภารกิจทั้งหมดเห็นไหมภารกิจทั้งหมดตรงนี้เราจะต้องทำให้สำเร็จนะครับ5แอปนะครับหรือว่า 5 รายการนะครับเราจะเลือกแอปไหนก็ได้ 1 2 3 4 5 เราจะต้องดาวน์โหลดนะครับลงในเครื่องของเรานะครับกดเข้าไปแล้วเราก็กดได้รับด้านล่างนะครับมันจะให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราพอเราติดตั้งเสร็จนะครับเราก็จะต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับก็คือการเล่นแอปที่เราดาวน์โหลดมานะครับภารกิจมีอะไรบ้างนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเราก็ทำให้เสร็จเลยนะครับทุกอันทุกหัวข้อนะครับทำให้สำเร็จนะครับสำหรับแอปที่เราติดตั้งลงในเครื่องของเรา 5 แอปใช่ไหมครับเราจะต้องทำให้เสร็จภายใน 1 วันถึงจะทำการถอนเงินขั้นต่ำได้นั่นเองนะครับถ้าเรามองว่าภารกิจมันค่อนข้างยากใช่ไหมครับภารกิจติดตั้งแล้วมันยากไม่สามารถทำเสร็จได้ภายในวันเดียวเราก็เก็บคะแนนสะสมไปนะครับเก็บคะแนนสะสมไปก่อนนะครับพอเรามียอดเงินครบที่200 บาทนะครับเราก็มาแลกที่รายการ200 500 หรือว่า 1,000 ก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องทำภารกิจอะไรเลยนะครับเพียงแค่เรามีคะแนนครบแล้วเราก็แลกได้เลยนะครับประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินต่อมานะครับผมจะถอนที่ 1,000 บาทนะครับผมมีคะแนนครบแล้วนะฮะอันนี้ไม่มีจำกัดจำนวนครั้งนะครับถอนกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าเรามีคะแนนเยอะนะครับผมเราก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกเป็นช่องทาง True Money Wallet แล้วก็กดถอนนะครับต่อมานะครับผมก็ให้เรานะครับใส่หมายเลข True Money Wallet นะครับลงไปตรงช่องนี้แล้วก็กดยืนยันด้านล่างได้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดยืนยันการแลกรับด้านล่างได้เลยนะครับพอเรากดยืนยันแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับการแลกรับรางวัลจะสำเร็จภายในเวลา 1-3 วันทำการนะครับซึ่งใครแลกไป 10 นาที 5 นาทีแล้วเงินยังไม่เข้าหรือว่า 1 วันเงินยังไม่เข้าเนี่ยให้เราดูที่จำนวนเวลาที่เขากำหนดตรงนี้นะครับ 1-3 วัน ซึ่งไม่เกิน 7 วันแน่นอนเงินเข้าแน่นอนนะครับจากประสบการณ์ที่ผมแลกไปนะครับไม่เกิน 5 นาที หรือว่า 10 นาทีเงินเข้าแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดนะครับผมวันที่2นะครับเดือน 12เนาะเวลา 16:05 น.นะครับก็น่าจะไม่ถึง 10 นาทีนะเงินน่าจะเข้านะครับต่อมานะครับเรามาดูวิธีการทำเงินนะครับจากแอปนี้กันนะครับต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับกดมาที่เมนูหน้าแรกนะครับผมในส่วนของหน้านี้เนี่ยก็จะมีเมนูด้านบนตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือการหมุนวงล้อนะครับการหมุนวงล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อรับคะแนนนะครับผมสำหรับการหมุนเนี่ยหมุนได้ 15 ครั้ง วิธีการเล่นก็กดจับรางวัลฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็เล่นการหมุนวงล้อเก็บคะแนนได้เลยนะครับตรงนี้หมุนได้ทุกวันนะครับประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมเล่นเกมนะครับอันที่ 2 ที่เป็นรูปจอยเกมสีม่วงนะครับมันก็จะอยู่ที่เมนูที่ 2 ก็คือมินิเกมนะครับสำหรับมินิเกมตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับเราสามารถเข้าเล่นผ่านแอปได้เลยการเล่นเกมผ่านแอปตรงนี้เนี่ยมันจะได้รับคะแนนไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เราสามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับตามเวลาที่เราว่างนะครับผมอันนี้คือการเล่นเกมนะโอเคนะครับพอเกมนะครับโหลดเสร็จครบ 100%นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นกากบาทเป็นโฆษณาเนาะเราก็ปิดโฆษณาไปก่อนนะครับแล้วเราก็ทำการเล่นเกมตรงนี้นะครับผมกดโอเคไปนะครับทางเกมเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นนะแล้วก็ดูโฆษณาให้จบก่อนนะครับถ้ามันมีโฆษณาขึ้นมานี่คือการเล่นเกมนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับตรงนี้จะเป็นตัวนับคะแนนนะครับที่เราเข้ามาเล่นในส่วนของหน้าเกมเกมนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละเกมเนาะว่าเล่นง่ายเล่นยากก็อยู่ที่เกมนะครับเราก็เข้ามาเล่นแค่นี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อเราเล่นเกมนะครับมันก็จะมีวงกลมสีส้มนะครับวิ่งรอบอยู่ถ้ามันเต็มวงกลมแล้วเนี่ยเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับซึ่งคะแนนเนี่ยมันก็จะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เราสามารถเก็บคะแนนได้เรื่อยๆจากการเล่นเกมนะครับนี่ประมาณนี้เล่นไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมก็แค่จิ้มจิ้มแล้วก็เล่นเล่นไปสำหรับเหรียญทองที่ขึ้นในแอปเกมตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับไม่สามารถใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้นะครับเราจะต้องใช้คะแนนในส่วนของแอป Tap Coin เท่านั้นนะครับถึงจะทำการแลกเป็นเงินได้นะนี่คือการเล่นเกมประมาณนี้ต่อมานะครับผมอันที่ 3 อันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการดูวิดีโอหรือว่าโฆษณานะครับทุกๆ15 นาทีเราจะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่ 50 คะแนนต่อ 1 โฆษณาเราสามารถมาดูกันได้ต่อไปรหัสโค้ดนะครับโค้ดอั่งเปาโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้นะครับโค้ดอั่งเปาตรงนี้ต้องรับจากแอดมินหรือว่าเจ้าของแอปเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนแจกกิจกรรมโค้ดอั่งเปามาให้ถ้าใครอยากจะรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยสามารถติดตามจากช่อง YouTube ต่างๆได้เลยนะครับที่เขารีวิวแอปนี้เขาจะมีโค้ดอั่งเปามาแจกให้เรื่อยๆเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาจะติดต่อมาทางเจ้าของช่องนะครับแล้วเขาจะให้ลงโค้ดอั่งเปาให้ประมาณนี้นะครับรอติดตามจากช่องงานฟรี ชาแนลก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับถ้าผมได้รับมานะต่อมานะครับผมก็คือการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยทางแอปก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าเราจะต้องไปเชิญเพื่อนนะครับก็อยู่ที่เราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะแนะนำก็กดที่เมนูนี้แล้วก็คัดลอกลิงก์ไปโพสต์ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube ได้หมดเลยก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูด้านบนนะครับต่อมานะครับมาดูที่ภารกิจทั้งหมดนะครับภารกิจทั้งหมดตรงนี้จะเป็นการติดตั้งแอปหรือว่าดาวน์โหลดแอปลงในเครื่องของเรานั่นเองนะครับก็ให้เราดูที่ความจำของเครื่องเราด้วยนะครับว่ามันพอหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางแอปเนี่ยความจำค่อนข้างเยอะนะครับในการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งนะครับการดาวน์โหลดแอปตรงนี้ก็ดูคะแนนนะครับว่าเขาให้เราคะแนนเท่าไหร่นะครับ 17,280 คะแนนเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 12.96 นะครับเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รับคะแนนนะครับต่อมามินิเกมเมนูที่ 2 ก็คือแนะนำไปแล้วนะครับกิจกรรมเมนูกิจกรรมตรงนี้ก็จะเป็นการเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็ชวนเพื่อนเนาะตรงนี้ผมทำรายได้ไปทั้งหมด 12,413 บาทแล้วนะครับจากการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำนั่นเองนะครับอันนี้ไม่รวมกับรายได้จากการเล่นเกมด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้จะเป็นรายได้เฉพาะจากการแนะนำเพื่อนเท่านั้นนะครับนี่คือรายได้จากการแนะนำเพื่อนทั้งหมดมันจะแสดงให้เราดูว่าเอ้ยเราแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดได้มากี่บาทแล้วนะครับผมเพราะว่าเราได้ถอนออกไปทั้งหมดแล้วด้วยนะครับภารกิจรายวันนะครับก็สามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับภารกิจอื่นๆเราก็สามารถทำได้นะครับโบนัส VIP นะครับอันนี้เราก็สามารถทำได้เนาะโบนัส VIP ตรงนี้ไม่รู้ว่ายังมีหรือว่ายังทำได้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเนาะตรงนี้จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับต่อมานะครับผมก็การถอนเงินที่ผมได้ถอนให้ดูแล้วนะครับตอนนี้ก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะตรงนี้นะครับก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับที่เราได้ทำการถอนเงินไปนะครับจำนวน 1,000 บาท True Money Wallet นะครับได้รับมาเมื่อกี้เลยนะครับ2นาทีที่ผ่านมานะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดเลยเมื่อกี้เลยนะครับผมจำนวน 1,000 บาทนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นนะทุกคนนะได้รับเงินเลยนะครับจ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ยก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปนี้ทำฟรีได้จริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของแอป Tap Coin นะครับก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะทุกคนนะใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นต่อได้ส่วนคนที่อยากจะลองเล่นก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ